รีไฟแนนซ์บ้านเพียงแค่หนึ่งครั้ง ประหยัดเงินได้อย่างไร สวัสดีครับผมกวางตุ้งจาก finfin หลายคนที่ผ่อนบ้านหรือคอนโดกันอยู่นะครับ ก็อาจจะเคยได้ยินคำว่ารีไฟแนนซ์กันใช่ไหมครับ ซึ่งปกติแล้วก็อาจจะมีคำถามว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยทำให้เราประหยัดเงินได้ขนาดไหนกัน หรือว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยคุ้มค่าที่จะทำจริงไหม คุ้มค่ากับการเสียเวลาจริงไหม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันครับว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยสำคัญขนาดไหน เป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ ก็ต้องขอเกริ่นกันก่อนว่าดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมีรูปแบบการคิดแบบ effective rate หรือเราเรียกกันง่ายๆก็คือลดต้นลดดอกนั่นแหละครับ ซึ่งการคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีปัจจัยการคำนวณอยู่สองตัวหลักๆนะครับ ก็คือยอดหนี้คงเหลือ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยณเวลานั้นนะครับ มาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะพอคิดกันได้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยแบบ effective rate เนี่ยมีปัจจัยในการคำนวณสำคัญหลักๆอยู่สองอย่างเนี่ยก็คือยอดหนี้คงเหลือแล้วก็อัตราดอกเบี้ย ถ้าเราสามารถลดยอดหนี้คงเหลือลงได้ หรือเราสามารถลดอัตราดอกเบี้ยณปัจจุบันตอนนั้นลงได้ ก็จะทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงถูกไหมครับ แน่นอนครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการรีไฟแนนซ์เพียงแค่หนึ่งครั้งถึงส่งผลให้เราประหยัดเงินจากการผ่อนบ้านได้มหาศาล เพราะว่าการรีไฟแนนซ์เพียงแค่หนึ่งครั้งของเราเนี่ยก็จะทำให้ดอกเบี้ยต่ำลงในช่วงเวลาที่เรารีไฟแนนซ์ถูกไหมครับแล้วเราสามารถจ่ายเงินต้นได้มากขึ้น ผมมีเคสตัวอย่างจากคนรู้จักนะครับที่ไปรีไฟแนนซ์เนี่ยบ้านของเขามูลค่า สามล้านบาท ถ้าเขาไม่รีไฟแนนซ์เลย เขาจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดรวมดอกเบี้ยประมาณ หกล้านบาท แต่ถ้าเขารีไฟแนนซ์เพียงแค่ครั้งเดียวอะครับ ผมเคยลองคำนวณให้ เขาจะประหยัดเงินจากการรีไฟแนนซ์ได้ หนึ่งล้านบาท ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี เห็นความต่างกันแล้วใช่ไหมครับว่าการที่เราสามารถจ่ายเงินต้นได้มากขึ้นในช่วงแรกเนี่ยก็สามารถทำให้เราประหยัดเงินที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญาได้เลยใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นคำถามกลับมาว่าถ้าอย่างนั้นการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยคุ้มค่าที่จะทำจริงไหม ก็ต้องตอบเลยนะครับว่าคุ้มค่าอย่างมากครับ ถึงแม้เราจะรีไฟแนนซ์เพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถทำให้เราประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการรีไฟแนนซ์หนึ่งครั้งนั้นควรที่จะทำให้ไวที่สุดครับ เพราะว่าเมื่ออัตราดอกเบี้ยเราสูงขึ้นหลังจาก สาม ปีแรกหลังจากการผ่อนบ้านแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่รีบรีไฟแนนซ์นะครับ เราจ่ายดอกเบี้ยไปมากขึ้น นั่นก็คือเราเสียโอกาสที่จะประหยัดอัตราดอกเบี้ยและตัดเงินต้นตรงนั้นไป เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำว่าถ้าหากใครที่ยังไม่เคยรีไฟแนนซ์ณตอนนี้นะครับ กรุณาเตรียมเอกสารแล้วก็ยื่นเรื่องรีไฟแนนซ์กันเลยดีกว่าครับ เพราะว่ายิ่งเราลดเงินต้นได้มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งประหยัดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตได้มากขึ้นเท่านั้นครับ หากใครที่ยังไม่ครบกำหนดที่สามารถรีไฟแนนซ์บ้านหรือย้ายสัญญาได้นะครับ ก็สามารถใช้บริการ Refin Alert จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รีฟิน ดอท คอม เป็นบริการที่จะเตือนคุณเรื่องทั้งข้อมูลเอกสาร เตือนคุณเมื่อถึงเวลาที่ควรยื่น Refinance และข้อเสนออัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมกับคุณ ก็สามารถสมัครกันได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รีฟิน ดอท คอม สแลช อะเลิร์ต สามารถกรอกข้อมูลเพื่อขอใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ สำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ อยากแชร์หรืออยากรับทราบข้อมูลดีๆอย่างนี้ต่อ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ